สวัสดีครับ วันนี้เราจะเลาะสันเขื่อนครับ
พี่หนุ่ม
ชมวิวครับ
ทำร้ายกันมา
น้ำอะไรนะน้ำหยดจากฟ้า
ดูเมฆครับ สวยงามเลยดูแลอากาศพอดี ไม่แดด
ก็เพื่อที่จะ กักเก็บน้ำได้ถึงปริมาณที่นั่น เขื่อนนี้ช่วยไม่ให้น้ำท่วมกรุงเทพได้หลายรอบแล้วนะ
เหรอ
ขุนด่าน
ขุนด่าน ปราการชล ดูข้างหลังสวยงามเลย นี่
เขื่อนคอนกรีตบดอัด
เออ
เขื่อนคอนกรีตบดอัด สูงที่สุดในประเทศไทย นี่คือความหนาของคอนกรีต
หนากี่เมตร ถึง10 เมตรไหม
10เฉพาะข้างบนก็น่าจะประมาณ6 เมตร
6 เมตร 5 6 7 เมตร โอ้ มีเกาะด้วยนะ
โอ้เวิ้งหน้าผาหินเนาะ
ขุนด่านเขื่อนของพ่อ
ด่านของพ่อ โอ้ ว่าขับรถ
โอ้ไกลเติบด้วยเนาะ
ไกลแห้ง เรามาถึงครึ่งเลยโอ้ยป่า
ก็น่าต่ำกว่า2 โลนะ
ป่าเขียวขจี สมบูรณ์ สวยงาม อันนี้เป็นจุดของ เขาใหญ่
เราถ่ายวิวข้างหลังตรงนี้ก่อนไหมครับ โอเคเดี๋ยวจอดตรงนี้ก็ได้
นี่ไงที่ใส่ เขาน่าจะให้จอดอย่างนี้แหละมั้ง ตรงนี้เนาะ นี่วิวข้างหลัง
วิวนี้อาจจะสวยนะ
ลงรักเขื่อนใช่นี่ไง
ถ่ายย้อนกลับไปตรงนี้
ถ่ายไว้ตรงนี้แหละ
นี่น่าจะเป็นจุด
จอดไว้ตรงนี้
แล้วลง
โอ้โห
ดูหน่อย
นี่
อันนี้ก็
จุดถ่าย วิวด้านหลังนะครับ จะเห็นภูเขา ฮะ โอ้
เนี่ยตรงนี้มีแก่งหิน
โอ้แก่งหิน ลึกเลยนี่
เนาะเขามาพิงปูนภูเขานี้ด้วยเนาะ
โอ้ขยะเต็มเลย
ไกลแห้งเลยบางทีเราเนี่ยไปสิ
อุ้ย
เอาปูนมาใส่จากไหนคนสาว
ว่ายน้ำได้หรอวะเนี่ยข้ามบ่เนี่ยเอา
เบิ่งในเบิ่งแต่เบิ่งนั่นก็น่ากลัวแล้วเนาะเป็นแต่เขาไปค้นหาเนาะ
คือมีเกาะ มีเกาะ
มีไดโนเสาร์อยู่ตรงนั้น
เกาะผีเสื้อสมุทรไหมเนี่ย
อารมณ์บ้านเราก็คิดว่ามีคนเผาป่าแล้วเนาะ
โอ้หมอกสวยงามเลยทีเดียวครับ ไกลมาก
งัดหันมา
โอ้ ดูเมฆ
เงาสะท้อนเลยนะ
เรามาถูกจังหวะ
ถ่ายได้ไหมน่ะเงาสะท้อนด้วย
โอ้งาม นี่คือบรรยากาศที่สันเขื่อนครับผมสวยงามครับ นี่
โอ้ถ้ามีการแสดงเนาะมานั่งทั้งสแตนเลยอ่ะ
อ๋อนี่สแตนนะนี่ ที่เห็นเนี่ยเป็นท่อ
การแสดงได้
มีบทพอดี
น้ำครับ
อาจารย์เชียร์ป่ะพี่
ใช่
ชื่อก็จะอยู่ตรงนี้แหละ
ขึ้นมาหอยกับไรตรึดลงขึ้นมาหอยกับไรตรึดลง
อืม
มันก็น่าจะเดินได้เนาะ
ลื่นนะเดี๋ยวลื่น
ลื่นนะมันขี้ตะไคร่น้ำเนาะ
อืมถ้ามันไม่ลื่นน่าจะ เดินสนุกดีนะ
ยังกับอยู่ประเทศนอร์เวย์ บ้านเคยไปบ้านรู้จักสวิตเซอร์แลนด์ ญี่ปุ่น
ไปเลย เอาขึ้นก่อนสิ
เอ้าผมจะถ่าย
ถ่ายนะ
นี่ครับ
ตัวกวิว
นี่จุดชมวิวครับนี่
เราไม่ได้เดินมาปิดปิดปิด
ไม่ได้เข้า
โอ้ย
อ๋อปิดแล้วไม่เข้าแล้ว
สถานที่อะไรนี่พระบาทสมเด็จทอดพระเนตรอ๋อ
ในหลวงมาทอดพระเนตร
โอ้
ช่วงประวัติศาสตร์
เรือวิ่งอุ้ยทำคลิปสั้นอ่ะทำคลิปสั้นเก็บ
โอ้
footage ที่เรือกำลังวิ่ง
นี่แหละ
นั่นเอง
โอ้ดูเรือครับเรือ
ถ้ามันยาวไปเข้าไปข้างใน
ซูมเห็นไหมนะ
มันคือมันกว้างสุดตรงนี้แหละที่เหลือมันก็เป็นเหมือนเป็นห้วยเป็น อันนั้นธรรมดานะ อันนี้ดูตามแผนที่
มัน
2.549 โอ้ 594 กิโลเมตร ความยาวของสันเขื่อน
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็มันจะมีก๊อกน้ำหยดด้วยครับ ซื้อให้ช่างใช่ไหม
ดูทิวเขา
เอาได้ได้ได้จะได้ซื้อเป็นหรอครับ อะไรนะครับ
โอ้ขุนด่านปราการ
อ๋อสายน้ำดีเลยเนาะ
ไปดู สุดซอยใช่ไหม ต้องไปให้
ไปจนถึงทางตัน
ยังว่ามาไม่ถึงเหรอ
คราวนี้มาถึงแน่นอน
มีอะไร
สุดแล้วเหรอ มาถ่ายรูปตรงนี้
มากินเหล้ามาเล่นไพ่อยู่นี่ที่บ่มีไพ่ตามมา
โอ้โห มีร้าน
เปิดไหมอ่ะ เปิดด้วย
เหรอ
เอาไหมอุดหนุนไหม
เปิดไหม
เปิด
เปิด
เอ้า
เราจะไปข้างนอกอยู่พี่โจไหม
คนอยู่ คนนู้นสักแก้วไหม โอ้ ตอนนี้เรามาสุดซอยแล้วครับ เขื่อนขุนด่านปราการชล สุดซอยครับ ระยะทาง 2.9
กล้องใครล่ะ
2.594
โทรศัพท์แป๊บนึง
เอาละ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม